สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาแจ้งราคา ชุดครัวไปเลยนะครับเจ้าท่านที่สนใจก็จะได้ตัดสินใจได้นะครับว่าสนใจเล่มไหนนะครับอะไรยังไง ชุดนี้เป็น สี่สองศูนย์ เจ สอง ทั้งหมดนะครับ มาเริ่มกัน ที่ปังตอนะครับ นะครับ WBK ครับผมปังตอ สี่สองศูนย์ เจ สอง นะครับ ประกับด้ามไม้ชิงชันนะครับเนื้อดีมากๆนะครับ เล่มนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับไม่มีซองนะครับผม ส่วนเล่มนี้เป็นทรงเดบะนะครับ สี่สองศูนย์ เจ สอง เหมือนกัน ด้ามพยูงนะครับ อ่าไม่ใช่ตัวนี้ชิงชันนะครับ คอนี้เป็นเขาควายนะครับ ยังไม่ตั้งคมนะครับ เล่มนี้ สี่พัน นะครับ สี่พัน อันนี้เล่มนี้นะครับพยูงเขากวางนะครับเล่มนี้ใช้งานแล้วนะครับตั้งคม ลงคลิปใช้งานได้ดูแล้วนะครับ เล่มนี้ สี่พัน นะครับแต่แถมซองนะครับ แถมซองไข่เด็กนะครับ เพื่อเอาไปนอกสถานที่นะครับไปทำกิจกรรมนอกบ้าน เล่มนี้เจาะหมุดคลาดนิดนึงนะครับนิดนิดเดียวนะครับ ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับความแข็งแรงปกตินะครับ อันนี้เอาไปถ่ายคลิป ให้ชมกันนะครับ แล้วก็ เลย เอามาทำซองเพิ่มนะครับแถมให้นะครับถ้าสนใจชุดนี้นะครับ ก็ สี่พัน แถมซองนะครับเล่มนี้ สี่พัน เล่มนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ตามนี้นะครับ